ตาย เอาโซ่เสียงลำเพลินเอกลักษณ์ลำเพลินเปิดมาฟังลำเพลินแล้วมันเซเว่นหัวใจ
พูดแล้ว
เออเป็นผู้เขียนก่อนได้พร้อมแต่งก่อนได้นำ มาเมื่อนี้มากับผู้ใดแน่ก่อนนี่
มากับอีหยุมแล้วกับอีโปม
มากับมียม กับจีบม กับลูกเต้า
ซุ่มนึงก็หอมแอมแล้วก็ปุกลุก
พวกครบทีมเมื่อนี้
เออกำลังสิมา
เอาโซ่เสียงลำเพลินโซ่เสียงลำเพลิน
ละพ่อแต่เปิดผ่านกลางแกงสว่างพ่อกระเทิน
ลูกข้อสะเอื้อนสะเอื้อนจะไหน
พี่น้องเอ๋ยหมอลำเพลินกำลังดังให้นั่งฟังในราเปิด
เว้ย เด้อป้าหากินเลย
เด้อป่า ค่อยจะฟังไปหน้าเดือมาแห่งสิมวนขอชวนพวกพี่น้องฟังเสียงร้องบ้าวพี่ชาย กะจังว่านามีนาวสอง กะจังว่านาน้องสาว หรือเห็นพี่นี่ขี่ไร เป้ โอ้ หรือเห็นพี่นี่ขี่ไรบ่อยากไปเพราะสายตาหรือไรโนเออเออเออ พี่แหลมทองมาหาอย่าท่าทางไหลเราเจอ
เลย โอ้ยน้อง
ท่านแม่จะได้จะรับมาถือเถอะ
เอาแบบเสด็จเสด็จเสด็จได้ป่ะ เอาอาจารย์แบบเสด็จแบบเอกลักษณ์ลำเพลินครับโชว์ลวดลายแสกลำเพลินของอาจารย์
เอา เอาสะเดินกันสะเดิน
อักแซกอีกมือนี่
จับโดนวะเนี่ย
ได้ว่าได้ซ่องแซกบ่มือนี่
อ่ะอ่ะสะเดิน
ว่าได้มัน
ว่ามีน้ำมีเสียง
เอาเอกลักษณ์ลำเพลินครับจากอาจารย์อักครับโซ่ลวดลายลำเพลินพอแหลมจะเป็นผู้เสด็จสู่ฟังเฮ้
เอา ลำเพลินนำกันเด้อจะเลิศใจ
สาวสวยฟังทั้งคนมาขึ้นทางขึ้นแดดเอา
ขอบคุณพี่น้องท่านแสนหาเด้อ เอ้ยเอ้ย อาเสนอน้ำกันเด้อ สงการไกล โอ้ยคำนางฟังเด้อป่าที่เอาอาละเบาฟังเด้อป่าที่เอาอาละเบาพวกผู้สาวผู้แต่น้อยดอก ทุกทินกำละตามจริงนี่แหละทุกทินกำละตามจริงนี่แหละตัวจะเป็นแค่สองปีแหละ โซ่เสียงรองนี่คือเสียงแหลมร้องป่าไม่ร้องไม่แม่ผมแม่ลูกตั้งหน้าเป่านางปุ๊บเนี่ยไอ้เนี่ยจะพูดเนี่ยพูดเนี่ยพูดพูดเจ้าพูดพูดพังปีพ่ออยากกลับมาเห็นแม่พัด สุติฟ้าไปหาพ่อสุติสู
ญาติมันเหมือนเวลาก่อน
โอ้ย
บ่มีแบบ
ยังจะได้
แบบแบบเสด็จเสด็จแบบซิ่งซิ่งยังหัวคำบ่มีติ แบบซิ่งซิ่งคือหัวคำบ่มีติ
นี่เรียกเอาเลย มาได้ลาลั่นซิ่งแล้วอ่ะจะรอกันมา
เอา มีทีมงานติ
นี่ เอ้ยเอ้ย
เดี๋ยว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  อันข่อยเบิ่งว่านั่นคือว่าหุ่นเอวบางล่างน้อยออลซอนออนแอน
อ้าวตะกี้ตะกี้เดี๋ยวนี้มันมาหุ่นอันเอวอังบ้านเล็กแล้ว
มันเป็นเอวหยังแล้ว
แมน
มันเป็นเอวโอ่งแล้ว
มากรุงเทพ
ฟาดมากรุงเทพบริคือสุดให้โซ่ทั้งสองคนแต่
เอามากรุงเทพเนาะก็เลยกลัวเป็นกระเทยไม่ ไม่อันอย่างกับไฮโซ
เอามาอยู่นี่มันกระเทยจีดิ
โอ้ยกระเทยตัวอันนี้กระมูคอย
ข่อยเบิ่งอยู่เนี่ยเขาว่ามันข่อยว่ามันผู้สาวเหมือนตัวนี้
แหม นาง
อะไรสิ
ชุดนี้ไว้ถ้าหนุ่งใต้แน่เด้อ
มันใช่หยังพอ
คือคักคือแน่
ใส่คือคัก
เอออีนั่นก็ได้
สุนี่ซื้อวางเล่นยี่สิบบาท นี่อยู่ในตลาดเนี่ย
เนี่ยเอาเพื่อนสาวมาด้วย
บาท
นี่เพื่อนสาวมาพร้อม
รู้จักไหมนี่ใครเอ่ย
ผู้ใด
เขาซื้ออะไร
แนะนำซื้อหน่อย
ออมแอมกนกวันไม่ทองคำหมอลำฝั่งเพชรค่ะ
โอ้ยหมอลำฟังเป็นของเจ้าละบัดนี้
ของคอยพวกลูกน้อยหมอยแซมดากหมอลำฝังหมู ขอเสียงไทยลอยเอ็ดได้แล้ว
ขอเสียงกระเทยอุดรนะคะ
บ้านบ้านไข่ก็กันหลายกระเทยเลย
เอาเจ้าอยู่บ้านไหนสนะเจ้า
วายุดอนบนละกำเนิดไข่กำเนิด
กำเนิด
ไทย
อันฟังท่านอันไหนสนะไล่ๆดีดีดี
อันนี้กันทะลัก
นะ
ว่าอยู่รอช่วยพุ่นละ
เอาเอาทางไทยเอาพี่น้องมีบ่ทางสีเกตเจ้า
จงกาเป็นโปรกุมคเนียซอยเทรยืนไอซอยสบายก้นเจ้าสีสะเกตบ้านคเนียป่าป้า
สีสะเกตคือสีฟ้าปราบไหล
อีอันนี้เพราะมันคนขี้ไล่ไทยเป้เนี่ย
เนี่ย
คนกว้างคนขวางคนรวยพร้อมมีหน้ามีตาเติบ
ก็ยังมาฟังท่านนั้นมีแต่ปลาปราบ
มันมีแต่ปลาปาม
โอ้ยมันเป็นปลาป่าพี่ปอบ
ไม่ยังแต่ปลาปลา
สู้สู้โคตรอีแห่ง
โอ้สู้สู้คน
จ้า
ปาด ปาดปาด
อันท่านได้เสนอหาพี่น้องจะสมัยพี่พี่พี่น้องจะมาปะ สวัสดีพี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ เจ้ามาจากไหนสิบคน
พอมันอยู่บน
เอามาผู้นี้มามาแบบรวดเร็วทันใจ
เออ
มาแนะนำพี่น้องมือพ่อกันอยู่มือพ่อกันอยู่พระประแดงอาเขต
เออ
แล้วก็พ่อกันไทยวัสดุมินบุรีแล้วไปเจอกันสอดแก้งงานฟรีอยู่จังหวัดนครนายก
สำหรับชุด ผู้ขาแหลมทองประเทศไทย
วันที่ยี่สิบสี่
ตอนนี้สปอนเดอร์หน่อย
ขอบคุณ
เอาเสด็จกันทีมงานครับ
ขอบคุณพี่น้องทั้งจังหาร
มาสุหม่องสุวรรณสุแก่
ช่วงล่ำจ้ะ
ขอบคุณครับขอบคุณแฟนเพลงแฟนคลับไม่อยากเสียเวลาอะไรกันมากนะครับน้ำภาพรำเป็น